ต้องยอมรับว่าเครือ CP ไม่เพียงใกล้ชิดกับพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น แต่มีความสนิทสนมกับทุกพรรคการเมือง ส่งผลให้นายวีรชัยวีระเมธีกุล ซึ่งเป็นอดีตลูกเขยของนายธนินทร์เจียรวนนท์ได้เข้าไปทำงานในหลายรัฐบาล ตั้งแต่พันตำรวจโททักษิณชินวัตร พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์จนมาถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในช่วงตั้งรัฐบาลอภิสิทธิ์หนึ่งเมื่อนายวีรชัยได้รับแต่งตั้งเข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ในวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2551 ทำให้หลายคนในพรรคประชาธิปัตย์ไม่พอใจ หนึ่งในนั้นคือนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติที่ออกมาระบุว่ามีการบริจาคเงินจำนวน 80 ล้านบาท เพื่อให้ได้ตำแหน่งนี้ พร้อมกับผ่อนชำระเงินเดือนละ 500 บาท แลกเป็นตั๋วแลกเงินส่งไปให้นายวีรชัยทุกเดือน เพราะไม่ต้องการให้พรรคถูกครอบงำจากธุรกิจการเมือง นี่คือตัวอย่างความใกล้ชิดระหว่างคนในพรรคประชาธิปัตย์และเครือ CP ซึ่งถูกมองว่าอาจจะมีการเอื้อประโยชน์เผื่อแผ่ไปถึงบริษัท True ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ CP เช่นกัน จากข้อมูลที่บริษัท True แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2553 บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดหรือ CPG ถือหุ้นในบริษัท True ทั้งสิ้น 64.74% โดยนายธนินนั่งเป็นประธานบอร์ดของบริษัท True และนายสุภชัยเจียรวนนท์บุตรชาย นั่งเป็นประธานคณะผู้บริหาร ยังมีนายวิทยาเวชชาชีวะ อาแท้ๆของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นั่งเป็นกรรมการบอร์ด และประธานคณะกรรมการตรวจสอบของบริษัท True อีกด้วย ภายหลังศาลปกครองสูงสุด สั่งระงับการประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่ 3G ของคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกทช เมื่อวันที่ 23 กันยายน ปี 2553 ท่าทีการซื้อบริษัทฮัทของบริษัทกสท.ก็เปลี่ยนไป จากเดิมที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติตามที่บอร์ดกสท.เสนอ ให้เข้าซื้อกิจการในราคา 7,500 ล้านบาท แต่ในวันที่ 12 ตุลาคม ปี 2553 นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ได้มีคำสั่งให้บอร์ดกสท.ทบทวนการซื้อกิจการฮัทเพราะเห็นว่ามีราคาแพงเกินไป และให้ต่อรองราคาลดลงมาเกือบเท่าตัว เหลือเพียง 4,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่บริษัทฮัทไม่สามารถขายกิจการให้ได้ ในช่วงนี้เองที่บริษัท True ได้ติดต่อเพื่อขอซื้อกิจการฮัทแต่ยังตกลงเรื่องราคากันไม่สำเร็จในทันทีทำให้การเจรจาซื้อขายกิจการครั้งนี้ ยืดเยื้อมาจนถึงปลายเดือนธันวาคม เมื่อ True และฮัทสามารถตกลงราคาซื้อขายกันได้ที่ 6,300 ล้านบาท กสท.ก็ยกเลิกสัญญาการซื้อฮัททันที และรายงานให้คณะรัฐมนตรีทราบเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2553 ทั้งนี้ True ต้องเข้าไปซื้อกิจการใน 2 ส่วน คือซื้อกิจการของบริษัทฮัตจิสัน CAT Wireless Multimedia จำกัด ซึ่งเป็นผู้ได้สิทธิ์ทำตลาดโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ CDMA ยี่ห้อฮัทในพื้นที่ 25 จังหวัด ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อีกส่วนคือของบริษัท BFKT ผู้ร่วมลงทุนโครงข่าย CDMA แต่การที่กสท.จะยกเลิกสัญญาซื้อขายเดิมกับทั้งสองบริษัท เพื่อให้ True เข้ามาเป็นคู่สัญญาแทน และจากนั้นกสท.จะทำสัญญาฉบับใหม่กับ True นั้น จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่า สัญญาฉบับใหม่จะเป็นการให้สัมปทานกับ True หรือไม่ โดยเฉพาะการให้สิทธิบริษัท True บริหารคลื่นความถี่และลงทุนโครงข่าย จะเข้าข่ายตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการให้เอกชน เข้าร่วมการงานหรือดำเนินการในกิจการของรัฐ พ.ศ.
2535 หรือพรบร่วมทุน เนื่องจากมูลค่าการลงทุนสูงกว่า 1,000 ล้านบาท ซึ่งหากดำเนินการตามพรบร่วมทุน จะต้องมีกระบวนการและต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะผ่านความเห็นชอบ นอกจากนี้ยังต้องประกาศเชิญชวนบริษัทเอกชน ที่ทำกิจการนั้นๆทั้งหมด ให้เข้ามาแข่งขันกันเสนอราคา และผลประโยชน์ที่กสท.จะได้รับ เช่นเดียวกับการประมูลงาน ไม่ใช่เจาะจงเฉพาะบริษัทเอกชนรายใดรายหนึ่งเท่านั้น จึงเป็นที่มาของสัญญาระหว่างกสท.และ True ที่จะร่างขึ้นมาเพื่อหลบเลี่ยงไม่ให้เข้าข่ายตามพรบร่วมทุน ติดตามรายละเอียดสัญญาระหว่างกสท.และ True ในตอนต่อไปวันพรุ่งนี้ ทีมข่าว DNN รายงาน